น้องลองลองกลับจากวันนี้ไปตั้งเป้าเหมือนที่ผมกำลังให้โอเคไหมครับมกรากุมภามีนาสามเดือนนี้ลองดู ถ้าเป็นขอให้มันเป็นเดือนที่ท่านลองคิดว่าถ้าสามเดือนนี้ เรามีอะไรที่พิเศษบริษัทพร้อมทุกอย่างพร้อมเราพร้อมหมดแล้วทีมงานพร้อมผู้นำพร้อมพร้อมจะ back up ท่านทุกอย่างจะพร้อมหมดสามเดือนนี้ท่านลองทำงานหนัก สักหน่อยและตั้งเป้าหมายอย่างที่ข้อแรกที่ผมพูดคือตั้งเป้าหมายเลยครับใหญ่ไว้หน่อยโอเคไหมและเดี๋ยวลองดูว่าตัวเลขมันจะยังไงนะผมเอาดูให้ดูตัวเลขง่ายๆเดือนเป้าหมายเดือนมกรา พี่น้องลองดูถ้าเราทำงานหนักเลยนะผมตัดเอาเลยคือยี่สิบหกวัน เพราะหนึ่งเดือนมีสามสิบวันตัดวันอาทิตย์ออกเราเหลือแค่ทำงานหนักยี่สิบหกวันเต็มที่เลย ขายได้ทุกวันเลยรวมยี่สิบหกตู้อะได้วันละตู้ลองคิดดูผมสอน direct sale แบบนี้นะพี่น้องแล้วมันเป็นเป้าที่ทำได้ด้วย แล้วมันเป็นตัวเลขจริงด้วย ไปดูนะครับ รวมรายได้ถ้าท่านขายได้ยี่สิบหกเครื่องในเดือนมกราท่านจะได้ทั้งหมด สามแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทถ้วน เอาคอมมิชชั่น หนึ่งหมื่นสองพัน นะ เห็นไหมครับตัวเลข ขายได้ทั้งหมดอะไรครับวันละหนึ่งตู้ลองคิดดูเล่นๆนะครับลองคิดดูว่าวันนี้ท่านจะทำเงินล้านในยี่สิบสี่ชั่วโมงสามเดือนก่อนผมให้แค่สามเดือนก่อนเดือนที่สองท่านก็ทำแบบนี้อีก ทุ่มเทแบบนี้อีก ใครจะว่าอะไรไม่สนทุ่มเทได้ยี่สิบหกเครื่องเหมือนกันท่านก็ได้อีก สามแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทถ้วน ขายได้วันละตู้คอมตัวละ หมื่นสองพัน เดี๋ยวลองไปดูเดือนที่สามท่านก็ทุ่มทีแบบนี้เองมกรากุมภามีนาสามเดือน บ้าไปเลยพี่น้อง ลองไปดูผลลัพธ์ของมันออกมานี้เบ็ดเสร็จนะพี่น้องสามเดือนไปดูตัวเลขท่านจะมียอดขายอยู่ที่เจ็ดสิบแปดตู้รวมคอมมิชชั่นทั้งสิ้นสามเดือนท่านจะเกือบแตะล้านแล้วนะ ถ้าทำยอดแค่นี้ได้ทั้งหมด เก้าแสนสามหมื่นหกพัน บาทถ้วน ตบมือหน่อยพี่น้อง หลายคนบอกว่ามันจะเป็นไปได้หรอ โอเคไหมก็สำหรับคนคิดใหญ่ไง เป็นไปได้ครับพี่น้องเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ถ้าท่านคิดผมก็เอาผลลัพธ์มันมาว่าอะ ถ้าเราหั่นลงมาเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน ไม่ต้องเยอะเอาแค่สามเดือนนี้ นะครับถ้าคุณทำเต็มที่แล้วได้เพียงแค่สามสิบเก้าตู้คูณออกมาเลยรายได้ทั้งสิ้นสามเดือนนี้ท่านจะแตะ สี่แสนหกหมื่นแปดพัน บาท ทำไมตัวเลขมันตื่นเต้นมากเหรอ เนี่ยเห็นไหมพี่น้อง เงินแสนหายากไหมใน twenty-four ผมบอกไม่ไม่ยาก หมูอ้วนมาตอนนี้กี่เดือนละ
สองเดือนครับ
รับไปเท่าไหร่
สามแสนกว่าครับ
สามแสนกว่าตบมือหมูอ้วนนะ อันนี้เอาเฉลี่ยจากคนแค่เห็นไหม ถ้าใน twenty-four มีคนบ้าๆอย่างหมูอ้วนสักห้าสิบคน อะไรจะเกิดขึ้นโอเคไหมครับพี่น้องเขาบ้าจริงๆนะ เช้ามามาเจออุ้ยแต่จะมาแต่เช้าเลยวะเนี่ยมาเช้าพร้อมกัน นะครับ แล้วผมถามเอาไปนอนที่ไหนเนี่ยมันนอนในรถหรือเปล่าวะเนี่ยนะครับคือเขาก็เห็นไหมเขามาทุกคนเขาใกล้ความสำเร็จเขาอยู่กับความสำเร็จเขามาเจอผมผมก็จะหนุนใจทุกเช้าเป็นไงบ้างเมื่อวานเป็นไงบ้างโอเคไหมโอเคสู้น้องโอเคสุดยอดปฏิบัติคือเขาใกล้ความสำเร็จแล้วเขาอยู่กับคนที่สำเร็จพี่น้อง ชีวิตเขาก็สำเร็จ เห็นไหมแต่ลองถามว่าตลอดสองเดือนมาเนี่ยเขามาบริษัทอาทิตย์ละครั้ง คิดว่าเขาจะสำเร็จไหมผมถามกัน ไม่มีทางโอเคไหมครับและเขาพูดเรื่องเดียวทุกวันเขาไม่พูดซ้ำซ้อนพี่น้อง ไม่ใช่พูดโอ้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 เดี๋ยวเราไปนั่นโอ้เดี๋ยวไปเจอโอ้ปะปะโอ้ปะปะเออสรุปนะไม่ได้หรอกแต่เขาพูดเรื่องเดียว วันนี้ผลลัพธ์ชัดเจนไหมครับพี่น้อง ผลลัพธ์ชัดเจนนั้นเงินล้าน ผมบอกว่าวันนี้ถ้าท่านหาเงินล้านใน twenty-four เนี่ยถ้าผมผมบอกให้ท่านในบรรดาธุรกิจนะที่นี่ง่ายที่สุด เพราะคนรู้จักยังครับสินค้า รู้จักแล้ว search เข้าไปในเน็ตพิมพ์ตู้กาแฟหยอดเหรียญ number one ครับ twenty-four โอเคไหม รับประกันสามปีเปลี่ยนเครื่องซ่อมฟรีทุกอย่างแค่นี้ตีชาวบ้านถล่มทลายหมดแล้วครับพี่น้อง จุดขายมหาศาล ท่านเอาเวลาเอาความรู้เอาทักษะเหล่านี้ที่ท่านได้วันนี้เอากลับมาใช้กับมันได้ไหมล่ะ ท่านพูดกับคนน้อยเกิน ท่านพูดกับคนสามคนแล้วท่านบอกขอความสำเร็จจากคนสามคนมันเป็นไปไม่ได้ ท่านให้เวลามันน้อยเกิน ความสำเร็จมันเลยไม่เกิดนั้นภายในสามเดือนนี้ผลลัพธ์มันจะเป็นแบบนี้ครับพี่น้อง สี่แสนกว่าบาทปลดหนี้ยังวันนี้หมูอ้วนปลดหนี้บ้างยัง ปลดไปสามแสนแล้วครับพี่น้องเห็นไหมครับเห็นไหม เขาเกิดขึ้นได้ยังไงเพราะจากคนที่ทุ่มเทนั้นผมถึงบอกเงินล้านไม่ได้ไกลแต่ส่วนใหญ่ที่มันไกลเพราะท่านไม่เข้าใจโอเคไหมครับไม่ทุ่มเทกับมันแล้วไปดูผลลัพธ์ที่สองพี่น้องถ้าผมพูดกันหนึ่งปีนะ ลองในปีหกสิบห้า ขอบ้าสักเรื่องแล้วมันจะปลดปล่อยชีวิตท่านปลดทุกอย่างอันนี้ผมยังไม่รวมอย่างอื่นนะคอมมิชชั่นผมพูดแค่หมื่นสองยังไม่รวมท่านขึ้นตำแหน่งวันนี้หมูอ้วนขึ้นตำแหน่งประธานแล้วคอมมิชชั่นจากนี้ไปหมูอ้วนรับตัวละหมื่นแปดนะครับ ยังไม่รวมผงกาแฟยังไม่รวมในตู้ที่อิเล็กเกกาที่ขายออกไปที่ทีมงานซื้อไปทั้งหมดยังไม่รวมรายได้ข้อนี้ด้วยนะ อีกมหาศาลที่จะเกิดขึ้นเห็นไหมครับพี่น้องโฟกัสแรงๆเรื่องเดียวผลพวงตามมาเพียบ โอเคไหม มันมีมหาศาลนั้นไปดูตัวเลขหนึ่งปีถ้าเราตั้งเป้าไว้สิบสองเดือนท่านไม่ต้องอะไรเยอะก็ได้ขอเดือนละสิบชุดพอ หรือสิบตู้พอ เดือนละสิบตู้หนึ่งปีท่านจะขายได้หนึ่งร้อยยี่สิบเครื่องหรือหนึ่งร้อยยี่สิบชุด รวมรายได้ทั้งหมดหนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นบาทถ้วนครับพี่น้อง ปีหกสิบห้าเงินล้านไม่ไกลท่านละครับ อันนี้ยังไม่รวมการสร้างทีมยังไม่รวมค่าผงกาแฟ ยังไม่รวมค่าทีมงานที่ท่านทำอีกท่านจะได้เท่าไหร่ยังไม่รู้นะ เห็นไหมครับอันนี้เฉพาะเอาตัวท่านเฉยๆตั้งเป้าด้วยคอมมิชชั่นเพียงแค่เท่าไหร่ครับ หมื่นสองเองตัวเลขออกมาประมาณนี้ ถ้าท่านโฟกัสเงินล้านสรุปหายากหาง่ายครับ ง่ายครับ โอเคไหมแต่ปัญหาของท่านคือท่านไม่โฟกัสโอเคไหมครับถ้าท่านโฟกัสเงินจำนวนนี้อยู่ในมือท่าน ผมบอกให้ปีหน้าเป็นปีทองและเชื่อไหมปีหน้าจะเป็นปีที่ขายง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะ เพราะในโซเชียลรู้จักกันหมดท่านขยับและท่านช้านะไม่ได้ ท่านต้องรีบเพราะคนกำลังโหยหาธุรกิจในปีหน้าอย่างที่ผมบอกเลยว่ามันเผาจริงไม่ใช่เผาหลอกเศรษฐกิจจะมีปัญหาแต่ถ้าธุรกิจอะไรที่สร้างอาชีพสร้างกระเป๋าที่สองที่สามให้เขาจะเอาหมดครับปีหน้า โอเคไหมเพราะคนจะตกงานเยอะมาก นั้นปีหน้าทีมสร้างทีมจะเริ่มเลสคนเข้าแล้วในปีหน้าเราจะเอาคนใหม่เข้ามาพัฒนาและสร้างคนโอเคไหมปีหน้าเราตั้งเป้าไว้ในการสร้างคนมากกว่า หนึ่งพัน คนครับพี่น้องที่จะเป็นทีมการตลาดของเราตบมือให้กับทีมที่จะสร้างคนหน่อย นั้นผมอยากให้ทีมหลายคนผู้นำหลายคนที่อยากจะกลับเข้ามาสร้างทีมรีบมาเลยเพราะปีหน้าเราจะเปิดโอกาสให้กับคนหลายคนได้รับโอกาสดีๆเพราะคนเราจะรวยได้สำเร็จได้ต้องได้รับโอกาสดีๆเท่านั้นครับพี่น้อง สำคัญที่สุดถ้าวันนี้ไม่มีโอกาสไม่มีทางรวย ผมได้โอกาสผมถึงรวย ผมไม่ใช่คนเก่งแต่ผมมีโอกาสผมได้รับโอกาสพี่น้อง และผมใช้โอกาสนั้นและทุ่มเทกับมันเท่านั้นเองผมถึงรวย นะครับและผมก็เชื่อว่าที่นี่ก็รวยเหมือนผมได้ทุกคน นะครับท่านไม่ใช่คนจนบอกคนข้างหน่อยเราไม่ใช่คนจน เออเราถูกกำหนดมาให้รวยแต่บางทีเราเองต่างหากชอบทำตัวจนโอเคไหมครับจริงๆท่านถูกกำหนดให้รวยเยอะไปหมดเลยบางคนนี่เขาให้จับเงินร้อยล้านพันล้านแต่บางทีท่านได้จับแค่หลักหลักล้าน นะครับท่านไม่ได้ไประดับร้อยล้านพันล้านเลยเพราะอะไรเพราะท่านไม่ได้อยู่ในวงจรขบวนการแบบนี้ตั้งเป้าหมายให้ชัดและเดินให้แรงโอเคไหมครับและผมอวยพรให้ท่านเขาบอกว่าเชื่อแน่ว่าทุกท่านทำได้และประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนบอกคนข้างหน่อยเชื่อแน่ว่าทุกคนทำได้และประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนหันบอกคนข้างหันบอกคนข้าง โอเคไหมครับวันนี้ เขากำหนดให้ท่านประสบความสำเร็จไม่ได้ให้กดกำหนดให้ท่านล้มเหลวโอเคไหมครับวันนี้ท่านรีโฟเดินมาถึงวันนี้ผมก็มองภาพรวมแล้วว่าวันนี้ท่านจะประสบความสำเร็จและเกิดผลได้นะครับวันนี้ผมคิดว่าเนื่องในวันคริสต์มาสเราก็มีสิ่งดีๆให้กับ